ธาตุนี้เอาอย่างนี้เป็นเครื่องวัด อันนี้ถือว่าเป็นเทศกาลเข้าพรรษา เป็นวันที่เป็นช่วงที่จำเป็นต้องเข้มงวดกวดขันเพื่อตัวเองนะลูกนะ อย่าส่งจิตออกนอกโลกนอกจักรวาล แม้หลวงปู่พูดหรือเทศเรื่องนอกโลกนอกจักรวาล เป็นเพียงให้พวกเราเกิดความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดีในการเวียนว่ายตายเกิดแค่นั้น ไม่ได้เทศเพื่อให้กระตือรือร้น ไม่ได้ให้เทศเพื่อต้องการสาะแสวงหาเทศเพื่อยุติภพยุติชาติ เบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดเพราะเกิดในครอบโลกครอบจักรวาลมันก็ไม่ได้อะไรไปก็มีแต่เกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายทุกข์ ไม่มีประมาณ สุขน้อยมากที่สุด มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละทุกข์เกิดนั่นทุกข์เท่านั้นที่เกิดทุกข์เท่านั้นทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปนี่เป็นพระวาจาที่บอกว่าเป็นพระสัทธรรมเลย ที่ว่าเป็นพุทธวจนะใช่ตรงนั้น บ่งบอกอย่างชัดแจ้งเลย นั่นทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป มีแต่ทุกข์เท่านั้นไม่มีว่าความสุขเลย แสดงว่าความสุขไม่เกิดเลย มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นนั่นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปเมื่อดับทุกข์แล้วก็มีความสุขไม่เกิดอีก ถ้าเกิดอีกก็ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นั่นปัญญาหลวงปู่ก็เลยโพลงตรงนี้แหละเอาเมื่อไม่เกิดอีกมันก็มีความสุขที่มันดับไปแล้ว แล้วจะเกิดทำไม นั่น ปัญญาหลวงปู่ก็สว่างโล่เลย ทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกเท่านั้นที่ดับไปไม่เกิดดีกว่าถ้าเกิดอีกก็ทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นนั่น เห็นไหมลูกนั่นผู้มีปัญญานั่นสั่งสมอบรมบารมีมากย่อม เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าทื่อฟังอย่างเดียวหลงในตำราหลงใน พุทธวจนะหลงเป็นเปรตเป็นผี เป็นตัวบุ้งตัวหนอนหลงอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าไม่ให้หลงพุทธวจนะแต่ละบทแต่ละบาทน้อมลงมาทำให้จิตใจของตัวเองสว่างไสว อันนั้นคือปัญญาของพระพุทธเจ้า เรียนบทบาทเดียวก็ ข้ามทะเลหลงเข้าสู่พระนิพพานได้ ไม่จำเป็นต้องไปเรียนหมด ด้วยเหตุที่ว่า 84,000 กันนั้น ให้แต่ละลูกให้แต่ละคน นั่นอุปนิสัยใครอยู่ในพระสูตรไหนล่ะ อยู่ในพุทธวจนะจุดไหนล่ะ น้อมมาที่ อย่าเป็นเปรตเป็นผี อย่าหลงโลกหลงทางอย่าหลงตำรา อย่าเชื่อหรืออ้างตำรา ยังพอฟังได้ แต่หลงตำรานี่สิ มันสาหัสสากันที่สุด ถ้าหลงในตำรานี่ลานทางลาน ผู้นั้นมีแต่จมกับจม อย่ามาพูดเลยว่า เป็นอุปนิสัยวาสนาบารมี ใจตัวนั้นเป็นตัวส่งผล นี่รู้กันใช่ไหมล่ะ ใจเท่านั้น ใจตัวเดียวเท่านั้น อย่าเอากับอากัปกิริยาภายนอกมาพูดกันเลย อากัปกิริยาภายนอกก็คือธรรมก็คือวินัยแค่นั้น อุปนิสัยวาสนาบารมีเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ธรรมวินัยต้องเป็นเรื่องใหญ่ ลูกเข้าใจไหมไม่งั้นศาสนาพุทธก็จะจมไปจมไป ก่อนที่จะถึง 5,000 ปี ทุกวันนี้ก็ดังที่เห็น เสื่อมไปมากที่สุดถึง 95% หรือ 5% เราจะฟื้นคืนได้ไหม ถ้าชาวพุทธทั่วโลกยอมรับตัวเองว่าผิด ยอมรับตัวเองว่ามีทิฏฐิมานะด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ความสรรเสริญเยินยอด้วยพรรษา ยอมรับตัวเองว่าตัวเองผิดทุกสิ่งทุกอย่างก็ จบในทางที่เลว ดีขึ้นเรื่อยๆคือทางที่เลวจบเกม ไม่มาพื้นปฏิบัติอีกมีแต่ทางที่ดีด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผลในบั้นปลายสุดท้ายปัจจุบัน เดี๋ยวนี้ พุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรืองถอยกลับไปในสมัยพุทธกาล เหมือนเราอยู่ในสมัยพุทธกาลเลย เหมือนพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จเข้าไปสู่เมืองมหาปรินิพพาน เหมือนพระองค์ยังอยู่กับเราตลอด เพราะธรรมวินัยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เหมือนพระองค์ยืนอยู่ต่อหน้าพวกเราตลอดฟังเทศน์ฟังธรรมพระพุทธเจ้าตลอดจริงจังตลอดนั่น เดี๋ยวนี้ก็ดังที่เห็น แต่พูดถึงว่าถ้ากลับสภาพใหม่ได้ ในปัจจุบันนี้ก็เหมือนสมัยพุทธกาลเลย พ่อไม่ได้จากไปไหนพ่อยังอยู่กับลูกตลอดไปตลอดไป ธรรมวินัยเมื่อโดดเด่นย่อมเป็นอย่างนี้ ศรัทธาที่กับศรัทธากล้าเกิดอจลศรัทธาเกิดนี่ ถึงมรรคถึงผลถึงอรหัตผลในปัจจุบันไม่สงกธาตุนี้นี่เอา